สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับเราสองคนแม่ลูกใน She Home Cooking and More อีกเสาร์หนึ่งนะคะ พูดเร็วพูดเร็วต้องพูดช้าลงหน่อยนะคะ เสาร์นี้เป็น request ของคุณนิสิตานะคะรีโพสต์ไป2-3อาทิตย์แล้วทำปลานึ่งขอเมนูก็เลยจัดให้นะคะ
ครับ
คุณนิสิตา
Welcome back to She Home Cooking and More. Our menu today is a special request from Kun Nisita on Facebook.
ค่ะ
A couple of weeks ago, we posted this dish,
ทีมค่ะ
and then she commented and requested, so
ค่ะ so
this is a recipe.
ค่ะวันนี้จะทำปลาเก๋าดอกส้มนึ่งซีอิ๊ว
This is the steamed grouper,
right ค่ะ นะคะ
more or less ครับ
มันจะเป็นแบบฮ่องกงฮ่องกงนิดนึงพระเอกก็จะเป็นปลาแน่นอน
ครับผม the grouper
ค่ะแล้วก็ขาดไม่ได้เลยคือขิงนะคะ
ครับ ginger
ค่ะอันนี้คือ part ของนึ่งนะคะส่วนในเรื่องของน้ำจิ้มหรือซอสราดเนี่ยนะคะก็จะมีน้ำเปล่าก่อน
sauce. This is the fish part, and the sauce part, we have the water,
ค่ะ ค่ะ ซอสค่ะ ค่ะน้ำมันงาลูก
sesame oil,
ค่ะซอสปรุงรส
seasoning sauce,
เหล้าจีนนะลูก
the rice wine,
ค่ะน้ำตาลนิดหน่อย
sugar,
ค่ะแล้วก็แน่นอนถ้าไม่เผ็ดก็ไม่ต้องนะคะบ้านเราขอพริกนะคะ
ครับ the red chili to add a bit of spice into it if you want.
เช่นเค ย นะคะ ค่ะ ค่ะในน้ำจิ้มเนี่ยก็จะมีขิงสับเหมือนกันขิงซอยใส่ลงไปนะคะเดี๋ยวเราทำให้ดูนะคะ
ครับ So in the sauce itself, we also add ginger into it.
ค่ะใช่ค่ะนะคะงั้นตอนนี้ไปดูวิธีการทำดีกว่านะคะก่อนอื่นนะคะก่อนที่ลี่จะไปจัดการกับเจ้าปลาลี่ต้องการเอาขิงเนี่ยนะคะซอยเขาเป็นบางๆอ่ะลูกอย่างนี้เป็นต้นเพราะเราจะต้องเอาไปวางรองปลาก่อนจะนึ่ง
ครับ Oh. So now we are slicing up the ginger as we will be using it as the bed of the fish when we're steaming it.
ค่ะ ค่ะ ค่ะเสร็จแล้วเราก็จะเอาปลาขึ้นมาที่เขียงก่อนนะคะนี่แหละค่ะขิงวางไปเลย
So now we're putting the ginger onto the plate as the bed.
อันนี้ลูกมันจะช่วยเรื่องคาวของปลาเขาสังเกตว่าดิชทุกอย่างที่ถ้าเป็นคนจีนทำถ้ามีปลาต้องมีขิงลูก
Oh. So the ginger would help take out like the fishiness, the fishy odor.
ค่ะ ค่ะเยอะไม่เป็นไรแล้วเราก็จะมาดูปลากันค่ะปลาเนี่ยให้เขาขอดเกล็ดแล้วก็เอาไส้ออกให้หมดนะคะก่อนที่ลี่จะมาทำลี่เอาปลาไปเคล้ากับเกลือแล้วก็โซดาล้างอีกรอบนะคะ
So the fish, we want the place you buy it to scale it and then take out the inside.
ค่ะ ค่ะ
And then we would clean it once again with soda water and salt.
ค่ะ salt ค่ะบางบ้านทานคลีบก็เก็บไว้ได้นะคะแต่ว่ารีบไม่เอาเลย
We would be cutting out the excess fins, I would say.
ค่ะ ค่ะอันนี้หมอก็จะบั้งปลาค่ะทำสองข้างนะคะเวลาบั้งให้ถึงกระดูกเลยนะคะแล้วก็สักเนี่ยหานิ้วหนึ่งเนาะลูกเนาะว่าไหม
So now we'll be marking,
ค่ะ
cutting into the fish. This would help the sauce to go into the fish.
เดี๋ยว
So we would have around like an inch between the markings.
each ค่ะค่ะเสร็จแล้วค่ะปลาเราก็จะเอาปลาลงไปที่จานอันนี้เลยค่ะเราก็จะพาเข้าไปนึ่งละค่ะน้ำเดือดแล้วเราก็จะเอาน้องปลาลง
So now we're at the steamer. When we see that the water is boiling, we would put our fish
ค่ะ in
In.
แล้วก็นึ่ง 20 นาทีเป๊ะเลยค่ะ
So 20 minutes.
ค่ะ น้ำร้อนๆอยู่แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปเลย เดี๋ยวให้น้ำตาลละลายเราจะไปทำขิงต่อ
So we would heat up the water that we have and add in the sugar to help it dissolve.
ค่ะ ขิงนี่จำชอบเลยนะคะ
So the ginger is subjective to your liking.
ค่ะ พอเราหั่นซอยได้เสร็จใช่ไหมคะ เราก็หั่นขวางให้เข้าเป็นฝอยๆอย่างเงี้ยค่ะ
So when we slice them up, we would be cutting them into smaller pieces.
ค่ะ แล้วเราก็เอาขิงใส่ไปในนี้ด้วยนะคะ
And then we add our ginger into the
The butter
water and the sugar mixture.
ค่ะ แล้วเราก็เอา soy sauce ใส่นะคะ
Add in the seasoning sauce.
ค่ะ This is the sesame oil
Add in the sesame oil,
แล้วก็เหล้าจีนนะคะ
the rice wine.
อันนี้เนี่ยจะบอกว่าลี่อยากให้ทำไปชิมไปนะคะ ว่ารสชาติอย่างได้อย่างที่เราต้องการหรือยังนะคะโอเคในขั้นตอนสุดท้ายขอซอยพริกใส่ไปด้วยนะคะ
So we will recommend you to taste it and then add in the different ingredients. Lastly, we would slice up the chilies and add them in.
ค่ะ อันนี้มาทำตอนเรารอปลาเราสุกได้ในซึ้งนึ่งอะค่ะ
So this we could be doing it while we're waiting for the fish to steam up.
ค่ะ เอาละค่ะ ปลาของเราเสร็จแล้ว เมื่อกี้น้ำเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็เอาน้ำปลาเททิ้งก่อนให้แห้งอย่างนี้นะคะ
ครับ
แล้วเราก็จะเอาซอสราด
So when we are done with 20 minutes, we will take out the fish and then pour out the water or the juice that is inside, and then add in the sauce that we made.
ได้แล้วค่ะร้อยเสร็จแล้วค่ะ ปลานึ่งของคุณนาสิตาเอาละค่ะ ปลาเสร็จแล้ว ตอนนี้ต้องเป็นหน้าที่คุณลูกชิม
หอมมาก ๆ เลยนะครับ Smells very good. Looks very good as well.
เอาตรงเนื้อตรงนี้เนื้อเนี่ย
ตรงไหนดีตรงใช่ครับ
เราต้องกินกับซอสน้ำซอสน้ำซอส
ดูดีครับ ยังดู juicy อยู่นิดนึงนะขอชิมซอสก่อนดีกว่าครับ
ต้องจูสต้องจูส
Let's try the sauce. Oh, you can smell the ginger. ได้กลิ่นนะครับ
แล้วก็ไอตัวน้ำมันงาด้วยเห็นไหมมันจะ
อร่อย
กลมกล่อมไหมลูก
กลมกล่อมครับ Wow, the sauce is very good.
อือฮึ
You can really taste the ginger and also the sesame oil,
อือฮึ
but it goes very well together. อร่อยครับ
อร่อยไหมลูก
อร่อยครับ Wow, tastes very good. อร่อยครับ เนื้อปลาสุกกำลังดีครับ
อือฮึ
ไม่แข็งเกินไป
นะคะ
กำลังนุ่มๆอยู่
แต่ถ้าปลาตัวโตอย่างกิโลเงี้ยลี่แนะนำให้ 20 นาทีจริงๆ เพราะไม่งั้นเนี่ยเคยเอาออกมาครั้งแล้วตรงกลางแดงๆอยู่ มันก็จะไม่อร่อยแล้วนะคะ
ครับ So we recommend you to have like 20 minutes because if not, then the inside would be
ค่ะ แต่ ยัง still raw
อะไรครับ
โอเคค่ะ ลองทำดูนะคะ คุณนิสิตาเราจัดมาให้แล้ว
ครับ
แล้วก็อร่อยจริงๆนะคะนะลูกเนาะ
อร่อยครับ
ค่ะ งั้นเสาร์นี้เราสองคนแม่ลูกไปหม่ำปลากันก่อนนะคะ พบกับเราใหม่เสาร์หน้า เราอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe
Subscribe.
แล้วก็กระดิ่งกิ้งกิ้งให้ลีด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ